ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ มาดูรถเกี่ยวค่ะ รถเกี่ยว เจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะ ทุกคน
โอ้โห เดี๋ยวไปชนเดี๋ยวไปชนถอย
อ๋อ
ไฟนี้มันชนไฟนี้มันชน
มานี่ถอยมานี่
ผู้ขับโดยช่างนกนะคะ ทุกคน ก็ตรงนี้ส่วนมากมันไม่ค่อยมีข้าวเนาะเพราะว่าใส่ปุ๋ยเยอะเกินนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ควายเยอะเกิน มาแล้ว โอ้โอ้ เจเน็กก็กำลังจะตามมาติดๆนะคะ ทุกคนก็เจเน็กจะมาเกี่ยวของแม่สวยนะคะ ก็ตามกันมาติดๆนะคะจวดอีกแล้วถอยถอยถอย ถอยถอย ถอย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  ถอย ตามไปดูกัน ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเกี่ยวฝั่งนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเกี่ยวหลังบ้านนันเลยนะคะทุกคน ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นนาติดกับบ้านนันเลยนะคะ นั่งด้วย โอเค อันหนึ่งสองสาม
แม่บอกว่า
จ๋า เล่นไป เล่นเป็นไหม
เล่นเป็นนี่ แบบนี้ใครเล่น
ไปค่ะทุกคน ก็หลังจากที่ดูรถเกี่ยวแล้วแล้ว เราก็จะไปทำกับข้าว ดูบรรยากาศบ้านเราคือดีมาก ชอบในบรรยากาศแบบนี้ หลงรัก หลงรักบ้านตัวเองว่าซั่น ดูนะคะ ข้างๆก็จะเป็นครอบครัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสวนดอกไม้ของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าบ้านเราเงียบสงบ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาอันกว้างใหญ่นะคะ ทุกคน ดูคือแบบงาม ชอบรักในธรรมชาติแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วจะให้ดูข้างหน้านะคะ มีพี่ FC บอกว่าขอดูทรงบ้านเจ๊นันหน่อยว่าซั่น ก็มันเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ ก็มีแกอินบ็อกซ์มาเนาะ แต่ว่านันก็บอกว่านันจะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ก็จะมีพัก 1 แล้วก็พัก 2 พัก 3 เนาะ ส่วนห้องครัวก็จะเป็นตรงนี้กับตรงนี้ นะคะ ส่วนข้างหลังนั่นก็นันต่อไปข้างหลังนะ ส่วนแค่ตัวบ้านเนี่ย แค่ตัวบ้านก็จะไปถึงแค่ตรงครัวตรงนู้นเนาะ ส่วนพักนั้นนันต่อไปข้างหลังนะคะ นันทำหมดประมาณ 800,000 800,000 900,000 ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็รวมหมดเลยนะคะ แต่ไอราคา 800,000 นี้ 900,000 นี้ก็คือไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นสามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องน้ำข้างในข้างนอกนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องครัว แล้วก็ห้องโถงใหญ่ไปเลยนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนสวนตกแต่งข้างหน้านี่คือนั้นก็ตกแต่งเองนะคะ ก็เฉพาะสวนนะคะ ลงทุนไป20,000 20,000ยังเอาไม่อยู่เลยพี่ เพราะว่าต้องซื้อยงซื้อยาด้วยนะคะ ก็ใครรักในทรงนี้ก็ ทำตามได้นะทุกคนสวยจริง ส่วนบ้านข้างๆนี้ก็จะเป็นบ้านพี่กิ่งนะคะเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นทรงสองพักแบบนี้เนาะ ก็จะมีข้างหน้านิดนึงประมาณนี้เรียบเรียบง่ายแต่ดูหรูดูแพงนะคะ ส่วนของนั้นก็จะมี3พักนะคะ4พักเนาะประมาณนั้นนะคะ ส่วนข้างหน้านี้เราก็ตกแต่งเองนะคะส่วนมี บ้านนั้นยังไม่ได้ทำประตูนะคะ ทุกคนก็คือ ทำแต่กำแพงเอาไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ประตูนะคะ เพราะว่าด้วยที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ เรื่องประตูเนาะก็นั่นแหละด้วยความที่ว่าเราไม่มีต้นทุนด้วยนะคะ เราไม่มีงบด้วยเนาะเรามีงบซื้อแต่ต้นไม้เอาไม่ใช่ ก็อันนี้ต้นไม้ ที่ตกแต่งมาเองทั้งนั้นทั้งหลายเล็ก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 
มาขึ้นรถ
ไปเลย
ไม่ไอติมปั่นไม่ได้ ไอติมปั่นไม่ได้
รถเกิดรถ อันนี้ก็จะเป็นซอยใน หมู่บ้านของเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง รถมา
ไปเลย ไปเลย
ไปมา let's go อันนี้ธรรมชาติ
น้องปั่นไม่ได้ข้างขึ้นรถกับพี่
บ้านเรานะคะทุกคน ก็ส่วนโรงรถทำหมดประมาณแสนกว่านะคะโรงรถเนาะ ประมาณแสนนี่แหละรวมเทพื้นเทอะไรข้างหน้านี้ด้วยนะคะ รวมกำแพงด้วยเนาะปังมา
งอนอยู่ บอก
ไปแล้วเด้อผีหลอกเด้อไปอยู่นั่นคนเดียวมา เร็ว
ไม่ที่มันปั่นไม่ได้มันนะ
เต็มไปขี่กับพี่เกิดปะ ก็โอเคนะคะทุกคนส่วน ใครชอบรักในทรงแบบนี้นะคะก็เป็นทรงโมเดิร์นเนาะ นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน